หน่วยการเรียนรู้ที่ หนึ่ง ปฏิบัติการเคมีเบื้องต้น ข้อปฏิบัติเกี่ยวกับการใช้ห้องปฏิบัติการ หนึ่ง ระมัดระวังในการทำปฏิบัติการ และทำปฏิบัติการอย่างตั้งใจ ไม่เล่นหยอกล้อกัน สอง เรียนรู้ตำแหน่งที่เก็บ และศึกษาการใช้งานของอุปกรณ์ที่เกี่ยวกับความปลอดภัย เช่น เครื่องดับเพลิง น้ำพุสำหรับล้างตา ตู้เก็บยาปฐมพยาบาล นอกจากนี้ยังต้องเรียนรู้วิธีการใช้อุปกรณ์อย่างถูกต้องด้วย สาม อ่านคู่มือปฏิบัติการให้เข้าใจก่อนลงมือปฏิบัติ และหากยังไม่เข้าใจขั้นตอนใด หรือการใช้อุปกรณ์การทดลองใด ควรปรึกษาครูให้เข้าใจก่อนลงมือปฏิบัติการ สี่ ปฏิบัติตามคู่มืออย่างเคร่งครัด ในกรณีที่ต้องทำปฏิบัติการนอกเหนือจากที่กำหนด จะต้องได้รับอนุญาตจากคุณครูก่อนทุกครั้ง ห้า ไม่ควรปฏิบัติการในห้องปฏิบัติการเพียงคนเดียว เพราะหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นจะไม่มีผู้ให้ความช่วยเหลือ หก ไม่รับประทานอาหารหรือเครื่องดื่มในห้องปฏิบัติการ รวมทั้งไม่ใช้อุปกรณ์เครื่องแก้วหรืออุปกรณ์ทำปฏิบัติการเป็นภาชนะใส่อาหารและเครื่องดื่ม เจ็ด ดูแลรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบบนโต๊ะทำปฏิบัติการตลอดเวลา เจ็ด ดูแลรักษาความสะอาดและความเป็นระเบียบบนโต๊ะทำปฏิบัติการตลอดเวลา แปด อ่านคู่มือการใช้อุปกรณ์ทดลองให้ละเอียดก่อนใช้งาน ถ้าเป็นอุปกรณ์ทางไฟฟ้าจะต้องระมัดระวังอย่าให้มือเปียกขณะใช้งาน เก้า หากทำการทดลองที่ต้องใช้ความร้อนจากตะเกียงและแก๊ส จะต้องทำด้วยความระมัดระวังเป็นพิเศษ และดับตะเกียงหรือปิดแก๊สทันทีที่เลิกใช้งาน สิบ สารเคมีทุกชนิดในห้องปฏิบัติการเป็นอันตราย จึงไม่ควรสัมผัส ชิม หรือสูดดมสารเคมีใดๆ สิบเอ็ด ตรวจสอบฉลากที่ปิดสารเคมีทุกครั้งก่อนนำมาใช้ รินหรือตักสารออกมาในปริมาณที่พอใช้เท่านั้น ไม่เทสารเคมีที่เหลือกลับขวดเดิม การทำความสะอาดบริเวณที่ปนเปื้อนสารเคมี หนึ่ง สารที่เป็นของแข็ง ควรใช้แปรงกวาดสารรวมกัน ตักสารใส่กระดาษแข็งแล้วนำไปทำลาย สอง สารละลายกรด ควรใช้น้ำล้างบริเวณที่มีสารละลายหก เพื่อทำให้กรดเจือจาง และใช้สารละลายโซเดียมไฮโดรเจนคาร์บอเนตเจือจางล้างเพื่อทำลายสภาพกรด แล้วล้างด้วยน้ำอีกครั้ง สาม สารละลายเบส ควรใช้น้ำล้างบริเวณที่มีสารละลายหกและซับน้ำให้แห้ง และถ้าหากยังไม่หายลื่นอาจต้องใช้ทรายโรยแล้วเก็บกวาดทรายออก สี่ สารที่เป็นน้ำมัน ควรใช้ผงซักฟอกล้างสารที่เป็นน้ำมันและไขมันจนหมดคราบน้ำมัน และพื้นบริเวณนั้นหายลื่น หรือทำความสะอาดโดยใช้ทรายโรยเพื่อซับน้ำมันให้หมดไป ห้า สารที่ระเหยง่าย ควรใช้ผ้าเช็ดบริเวณที่สารหยดหลาย ๆ ครั้งจนแห้ง และในขณะเช็ดถูต้องมีการป้องกันไม่ให้สารนั้นสัมผัสผิวหนัง หรือสูดไอของสารเข้าร่างกาย หก สารปรอท กวาดสารปรอทรวมกันแล้วใช้เครื่องดูดเก็บรวบรวมไว้ ในกรณีที่บริเวณที่สารปรอทหกหรือมีรอยแตกหรือรอยร้าว จะทำให้สารปรอทแทรกเข้าไปอยู่ข้างใน จึงต้องปิดรอยแตกหรือรอยร้าวนั้นด้วยการทาขี้ผึ้งทับรอยดังกล่าวเพื่อป้องกันการระเหยของสาร การปฐมพยาบาล หากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นระหว่างการทำปฏิบัติการ จะต้องแก้ไขสถานการณ์และปฐมพยาบาลเบื้องต้นได้ทันที กรณีที่หนึ่ง สารเคมีถูกผิวหนัง ควรล้างบริเวณนั้นด้วยน้ำสะอาดปริมาณมากๆในทันที และหากมีสารถูกผิวหนังในปริมาณมาก ต้องรีบนำส่งแพทย์ พร้อมกับแจ้งชนิดของสารให้แพทย์ทราบ กรณีที่สอง สารเข้าตา ควรล้างด้วยน้ำสะอาดปริมาณมากในทันที เป็นเวลานานไม่น้อยกว่า สิบห้า นาที เพื่อให้สารเจือจางหรือหมดไป และรีบนำส่งแพทย์ทันที กรณีที่สาม สูดไอหรือแก๊ส ต้องรีบออกจากบริเวณนั้นไปอยู่ในบริเวณที่มีอากาศถ่ายเทได้สะดวก พยายามสูดอากาศบริสุทธิ์ให้เต็มที่ กรณีที่ได้รับสารเข้าร่างกายในปริมาณมากและหมดสติ ต้องใช้วิธีการผายปอดหรือใช้เครื่องช่วยหายใจและนำส่งแพทย์ทันที